ก็ขอสรุปสรุปอีกทีเป็นหัวข้อสุดท้ายข้อที่หกเอามาบรรจบก,กับพุทธศาสนานิดหน่อยเอาอย่างนี้เลยก็เป็นด่วนหน่อยตอนนี้จะพูดแบบว่าเหมือนกระแทบจะอ่านเลย mm hmm. คือพุทธศาสนานั้นมองว่ามนุษย์เป็นส่วนหนึ่งอยู่ในธรรมชาติธรรมชาติของมนุษย์มีทั้งรูปธรรมและนามธรรมาท,ที่จะต้องรู้เข้าใจและความรู้เข้าใจนั้นจะนําไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้อง พุทธศาสนายืนยันว่ามนุษย์สามารถเข้าถึงสัจธรรมหรือเข้าถึงความจริงของธรรมชาติได้และการเข้าถึงความจริงแท้นั้นจะมีความหมายเป็นการเข้าถึงอิสรภาพของมนุษย์เองด้วยและในการที่จะเข้าถึงอิสรภาพของมนุษย์นั้นก้าแต่ละก้าในการเข้าถึงความจริงนั้นก็คือการพัฒนาตนเองของมนุษย์ได้แก่การพัฒนาปัญญาเป็นต้นสถานะของมนุษย์ในจัก,กรวาลนั้นชัดเจนมาแต่ไหนแต่ไรเป็นพันๆปีว่ามนุษย์เป็นสมาชิกส่วน ตัวหนึ่งสมาชิกหนึ่งอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติเป็นไปตามหลักใจรักมีอนิจจังไม่เที่ยงเป็นต้นและมนุษย์นั้นอยู่ในโลกซึ่งเป็นหน่วยย่อยภายในจักรวาลมากมายแสนโกดจักรวาลใช้คำโบราณว่าอย่างนั้นไอคำว่าแสนโกดจักรวาลนี่พูดกันมาไม่รู้หนานเท่าไหร่แล้วก็มนุษย์ปฏิบัติถูกต้องก็อยู่ได้สบายๆพอสมควรน,นะทีนี้เรามาดูว่าในอารยธรรมตะวันตก มนุษย์นั้นมีโลกทัศน์ที่นำไปสู่แนวความคิดที่ว่าจะต้องไฝ่คว้าหา s e c u r i t y ความมั่นคงคือจากโลกทัศน์ของเขาเนี่ยทำให้อารยธรรมตอนตกเนี่ยมีลักษณะอย่างนี้เสมอมาคือการไผ่คว้าหาความมั่นคงและการที่จะเป็นเจ้านายด o m i เน t ตธรรมชาติอันนี้เป็นความไฟฟ้าในอารยธรรมตอนตกและก็ ในการทำอย่างนี้ก็ผูกตัวเกาะติดกับโลกเพื่อจะมีอํานาจครอบนาส่วนในทางพุทธศาสนานั้นมีโลกกระทัดของการให้รู้เท่าทันความจริงตามที่มันเป็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นอนิจจังแล้วปฏิบัติให้ถูกต้องต่อภาวะที่เป็นอนิจจังนั้นดำลงตนอยู่ได้อย่างเป็นอิสระอันนี้ต่างกันมากตอนนี้มีนักเศรษฐศาสตร์คนหนึ่งเขียนบอกว่าคนในยุคต่อไปนี้ จะสอนลูกของตัวเองเนี่ยอย่าไปสอนเลยว่าทำยังไงจะมี Security แต่จะต้องสอนว่าทำไงจึงจะ Handle Uncertainty ได้อันนี้สำคัญนะเลยบอลคนในยุคนี้จะมาถึงจุดนี้แล้วอย่าไปสอนให้ลูกทำวหาทางทำตัวให้มีความมั่นคง แต่ว่าทำไงจะให้ลูกฉลาดมีความสามารถที่จะจัดการกับความไม่แน่นอนทั้งหลายนี่ต่างหากที่เยี่ยมแต่พุทธศา,ศา,ศาสนาสนี่สอน,น,นว่าความจริงพื้นฐานมันเป็นอย่างนั้นในอารยธรรมตะวันตกในมุ่งอย่างนี้อย่างเดียวเลยจะไขว่คว้าหาความมั่นคงจะดอมิเนตธรรมชาติอยู่อย่างนี้ตลอดมาแล้วพัฒนามาอย่างนี้ในตอนออกพุทธศาสนาบอกให้รู้ความจริงองธรรมชาติที่เป็นอนิจจังแล้วเราเป็นอิสระรได้นีอา้าว ทีนี้ก็อา้าวเดี๋ยวจะพูดนานไปจะเที่ยงแล้วถ้าเที่ยงก็ยอมอดฉันไปเลยแต่ที่จริงจะจบอยู่แล้วอีกไม่กี่คำแล้วอา้าวข้อสรุปของวิทยาศาสตร์เป็นข้อสรุปใหญ่นะอาตมาสรุปให้อีกทีนะเพราะตอนนี้มันเป็นในตัวคอนเซปต์สำคัญคสำคัญคอนเซปต์สำคัญสำคัญหนึ่งวิทยาศาสตร์ก้าวหน้ามาเรื่อยเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยพัฒนามาเรื่อยในการที่จะเข้าถึงความจริงของธรรมชาติ ภาพความจริงนั้นก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยแต่ก็ยังไม่เข้าถึงความจริงนั้นจนกระทั่งถึงจุดที่ยอมรับว่าไม่สามารถเข้าถึงความจริงแท้ของธรรมชาติได้อันนี้อันที่หนึ่งความจริงแต่ข้อที่สองรากฐานทางความคิดจิตใจซึ่งเป็นคุณค่าที่แฝงอยู่เบื้องหลังนั้นเป็นอันเดียวตลอดมาอันน,นนะเนี่สรุปสําคัญนัเนีลยพอนี่ตรงงที่พูดมาก็สรุปอันนี้ด้วยใน Libya. แง่ความจริงภาพความจริงเปลี่ยนเรื่อยแต่คุณค่าอยู่เบื้องหลังอันเดียวตลอดมา ทีนี้ก็ต้องพัฒนาโดยยอมรับปรับเปลี่ยนทั้งสองข้อนะต้องสองข้อนี้เป็นจุดเด่นที่จะต้องวิทยาศาสตร์จะต้องมาตกลงว่าจะเอาอยังไงการพัฒนาวิทยาศาสตร์ต่อไปจะสําเร็จอย่างไรอยู่ที่จัดการกับสองข้อนี้นะอา้าวทีนี้ต่อไปก็ทีนี้มาดูลําดับความคิดนิดหน่อยบอกว่า วัฒนธรรมตามคาสอนของศาสนาตะวันตกบอกว่ามนุษย์ถูกสร้างให้เป็นนายเหนือธรรมชาติแต่อยู่ใต้อํานาจต้องเคารพบูชาเทพเจ้าอันนะมนุษย์นี่ถูกสร้างมาให้อยู่เหนือธรรมชาติแต่อยู่ใต้เทพเจ้าทีนี้วิทยาศาสตร์ว่าไงวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าวิทยาศาสตร์นี่ก็จะให้มนุษย์เป็นนายเหนือธรรมชาติเหมือนกันโดยพึ่งพาสายอำนาจของเทคโนโลยีเนี่ยกดเปลี่ยนแล้วนะกดเทพเจ้า ของศาสนาตอนตกนั้นเปลี่ยนมาเป็นเทคโนโลยีเทคโนโลยีคือก้อนของตอนตกวิทยาศาสตร์จะให้มนุษย์เป็นนายธรรมชาติได้โดยพึ่งพาสายอํานาจของเทคโนโลยีนี้ต่อไปศาสนาตอนตกบอกว่ามนุษย์ต้องเคารพบ,บูชาเทพเจ้าโดยอยู่ใต้อํานาจความยิ่งใหญ่ของเทพเจ้าเพื่อว่าตนจะได้ครอบครองความเป็นใหญ่เหนือธรรมชาติและก็เข้าถึงความสุขอันนี้จับให้ดีนะเลยมั่งมนุษย์ เขาลบูชาเทพเจ้าอยู่ใต้อำนาจของเทพเจ้าแล้วตัวก็ได้เป็นใหญ่เหนือธรรมชาติแล้วก็เข้าถึงความสุขวิทยาศาสตร์ก็บอกว่ามนุษย์จะต้องพึ่งพาเทคโนโลยีโดยอาศาัยอำนาจของเทคโนโลยีเพื่อตอนจะได้ครองความเป็นใหญ่เหนือธรรมชาติเอาธรรมชาติมาใช้บำเรอความสุขเอ้าบำเรอความสุขเหมือนกันเข้าถึงความสุขทีนี้มาพุทธศาสนาพุทธศาสนาบอกว่าไงพุทธศาสนาบอกว่ามนุษย์เป็นส่วนหนึ่งอยู่ในธรรมชาติ สามารถมีความดีความงามประเสริฐจนเป็นที่เคารพบูชาของเทพเจ้าได้อันนี้มีทัศนะไปคนเรื่องเลยทีนี้ก็ต่อไปก็บอกว่ามนุษย์จะเป็นที่เคารพบูชาของเทพเจ้าได้ก็ด้วยการพัฒนาตนพัฒนาปัญญาขึ้นมาและปัญญานั้นก็จะทำให้เกิดอิสรภาพโดยเป็นอิสรภาพท่ามกลางธรรมชาติด้วย แล้วก็เมื่อมาถึงเทคโนโลยีพุทธศาสนาก็จะตอบแบบนี้มนุษย์เป็นส่วนหนึ่งในธรรมชาติมนุษย์สามารถใช้เทคโนโลยีอย่างมีความเป็นอิสระของตนได้คือไม่ต้องขึ้นต่อเทคโนโลยีแล้วก็มนุษย์สามารถดำรงความเป็นอิสระโดยใช้เทคโนโลยีอย่างรู้เท่าทันคุณโทษของมันเพื่อตนจะได้อยู่ร่วมในธรรมชาติได้ด,ดีมีความสุขในความเป็นอิสระท่ามกลางธรรมชาติ อันนี้ข้อสรุปในตอนนี้ก็คือว่ามนุษย์สามารถมีอิสรภาพได้โดยไม่ต้องไปครอบงำผู้อื่นอันนี้จุดสําคัญนะคือตะวันตกนั้นมองจุดว่าเราต้องอยู่ในความขาดอิสรภาพอิสรภาพของเราคือการที่ต้องไปครอบงำมันต้องไปจัดการมีอํานาจเหนือมันแต่พุทธศาสนาบอกว่าเราสามารถมีอิสรภาพได้โดยไม่ต้องไปครอบงำผู้อื่นอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งแล้วก็ ทัศนานี้ก็โยงไปถึงความสุขคือความสุขในอริยธรรมตะวันตกจะต้องอาศัยสิ่งภายนอกมนุษย์จะต้องขึ้นต่อสิ่งอํานวยเอือ้ออํานวยความสุขจากภายนอกมนุษย์บอกว่าไอ้พุทธศาสนาบอกว่ามนุษย์สามารถเข้าถึงความสุขโดยลํำพังภายในตัวเองเอาสิ่งที่มีภายนอกมาเป็นเครื่องประกอบเสริมความสุขเท่านั้น,นอันนี้จุดเนี่ยในด้านคุณค่านี่จะเป็นตัวที่ทําความแตกต่างหมดเลย ในการพัฒนาวิทยาศาสตร์และความรู้ของมนุษย์เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาทําความสุขให้เกิดขึ้นในภายในมีได้โดยลําพังตัวเองไของภายนอกเทคโนโลยีมาไม่เป็นไรมาเสริมความสุขแต่ถ้ามองแบบตะวันตกเราจะมีความสุขไม่ได้ถ้าขาดเทคโนโลยีอา้าวทีนี้ก็อารยธรรมตะวันตกโดยสรุปแล้วก็แล่นจากสุดต่งหนึ่งไปสู่สุดต่งหนึ่งแต่อยู่ใน แนวคิดอันเดียวกันคือปรารถนาอำนาจครอบงำธรรมชาตินั้นถึงเวลาที่จะต้องหาจุดพอดีอย่างทางสายกลางที่จะรู้จักความจริงทั้งของธรรมชาติภายนอกและธรรมชาติภายในของตนเองอย่างที่ว่าทั้งโลกวัตถุและโลกจิตใจและก็ทําให้ความรู้นั้นเป็นการพัฒนาตนเองที่จะนําไปสู่อิสรภาพและให้มนุษย์เป็นอยู่ดีอย่างมีความสุขได้โดยที่ตนเองกับธรรมชาติ มีความกลมกลืนและเกื้อกูลต่อกันอันนี้ความสัมพันธ์กับธรรมชาติจะต้องเปลี่ยนไปโดยอยู่ร่วมกันได้กลมกลืนและเกื้อกูลต่อกันที่ผ่านมาคือมนุษย์เนี่ยยังไม่มีความสามารถให้มันประสานเกื้อกูลแต่มันยังมีความเป็นปฏิบัติเ,เมื่อธรรมชาติมาบีบคั้นมนุษย์มนุษย์ก็แย่ทีนี้มนุษย์คิดตรงข้ามไปจัดการกับธรรมชาติแต้ะทําไงตอนนี้เราคิดใหม่ว่า ทำไงให้มนุษย์เนี่ยอยู่กับธรรมชาติได้แต่ว่าแทนที่จะปล่อยให้ธรรมชาติมาเบียดเบียนเนี่ยเราทําให้มันเกื้อกูลกันเสียอันนี้คือเรื่องของการศึกษาและคุณค่าที่แท้ของวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่ตงตัวรองัมันมีสองด้านเรื่องตัวความรู้แล้วก็คุณค่าที่เกิดจากความรู้นั้นอาตมาก็พูดมามากมายเกินเวลาเยอะแยะแล้วตอนนี้ก็เกินเวลาก็ขออนุโมทนาทุกท่านในที่ประชุมก็ขออนุโมทนาที่ได้กรุณารับฟัง ปาดกถามาจนจบและก็ขออวยชัยให้พรให้ทุกท่านได้มีความเจริญก้าวหน้าในทางความรู้ในการพัฒนามนุษย์ของเรานี้ให้เข้าถึงอิสรภาพให้เกิดประโยชน์สุขที่แท้แก่สังคมและชีวิตของมนุษย์สืบไปตลอดชั่วการนิจนิรันเทิน